นายตามฉันมาทำไมอ่ะ
เราอยากเอาดอกไม้ให้พลอยอ่ะ
เอามาให้ฉันทำไมอ่ะ
ก็ เราชอบพลอยไง
แต่ฉันไม่ได้ชอบนายอ่ะ
เอา เราอุตส่าห์ชอบพลอยมาตั้งนานพลอยไม่ชอบดอกไม้หรอหรือว่าพลอยอยากได้ขนมตุ๊กตาหรือว่าดอกไม้ช่อใหญ่เราหาให้ได้นะ
ฉันไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นอ่ะ
งั้น วันหลังเราเอาอย่างอื่นมาให้นะ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
เอ้าโกรธทำไมอ่ะแค่เอาของมาให้เอง แต่ ดอกไม้ก็สวยอยู่นะ
เอ้ยอามถือดอกไม้มาซะด้วยเอามาให้ฉันเหรอวะ เฮ้ยคนเขาพูดด้วยทำไมไม่ตอบวะ
หลีกไปนะดอกไม้นี้ฉันไม่ได้เอามาให้นาย
แน่ อย่าบอกนะว่าแกจะเอาดอกไม้เนี้ยไปให้พลอย
เอาไปให้แล้วแต่ พลอยไม่ชอบ
<laughs> แกนี่ก็กล้าดีว่ะแกรู้ไหมพลอยอ่ะไม่ใช่ไม่ชอบดอกไม้นะเว้ยแต่เขาอ่ะไม่ชอบแก <laughs>
นายรู้ได้ยังไง
รู้ได้ไงเหรอก็เพราะว่าพลอยอ่ะเขาชอบฉันไง <laughs>
ไม่จริงหรอกฉันแอบมองพลอยมาตลอดอะพลอยเขาไม่ได้ชอบคนอย่างนายเพราะนายอะนิสัยไม่ดี
ฉันนิสัยไม่ดีเหรอฮะฉันนิสัยไม่ดีเหรอ
ใช่นายมันนิสัยไม่ดี
อยากโดนเหรอ หืม
ฉันไม่อยากโดนฉันขอโทษ
ก็แค่เนี้ย เออและดอกไม้อันเนี้ย ฉันขอนะฉันจะเอาไปให้พลอย <laughs> เฮ้ย ใช่อาร์มปะ เฮ้ยใช่จริงๆด้วยว่ะตั้งแต่เรียนจบนี่หายหน้าหายตาไปเลยนะ
คือเราเราไปเรียนมหาลัยที่ต่างจังหวัดมา
อ๋อแล้วนี่แกมาสัมภาษณ์งานที่นี่ด้วยเหรอ
อืมใช่เราคิดว่าเราน่าจะทำงานที่นี่ได้อะ
ฮะอย่างแกเนี่ยนะ ฉันว่าไม่น่าจะได้ว่ะเพราะยังไงงานเนี้ยก็ต้องเป็นของฉัน
นายมั่นใจเกินไปแล้วที่นี่เขาไม่รับคนนิสัยไม่ดีอย่างนายหรอก
แกพูดว่าอะไรนะ แกนี่ยังทำตัวเป็นเด็กเหมือนเดิมเลยนะ
เชิญคุณอาร์มเข้าห้องสัมภาษณ์ค่ะ
ครับครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
แนะนำตัวเองสั้นๆหน่อยค่ะ
ฮะเอ่อครับผมอาร์มอายุยี่สิบสามปีกำลังหางานอยู่ครับ
เรียนจบอะไรมาคะ
บริหารธุรกิจครับ
บอกจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองมาหน่อยค่ะ
เอ่อต้องบอกด้วยเหรอครับ เอ่อ จุดอ่อนก็ กินเผ็ดไม่ได้ส่วนจุดแข็ง ผมยังคิดไม่ออกเลยครับ
โอเค โอเค คำถามสุดท้ายเลยละกัน คุณมองเห็นภาพตัวเองยังไงในอีกห้าปีคะ
อีกห้าปีเหรอครับ ผมยังไม่รู้เลยครับว่าอีกห้าปีเป็นยังไง
ขอบคุณที่สละเวลามาสัมภาษณ์งานในวันนี้นะคะ แต่คุณยังไม่ผ่านค่ะ
เอา ทำไมผมไม่ผ่านนะครับคุณสมบัติผมก็ตรงนะ
ที่จริงแล้วตอนที่คุณส่งใบสมัครเข้ามา เราก็อยากรับคุณเข้าทำงานเหมือนกัน เพราะคุณหน้าตาดี พอที่จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับบริษัทเราได้ค่ะ
แล้วทำไมไม่รับผมอะครับ
ที่ฉันสัมภาษณ์คุณมา ฉันยังไม่เห็นว่าความรู้ที่คุณมีจะเอามาช่วยบริษัทของเราได้ คุณไม่มีความมั่นใจเลย อยู่ภายใต้ความกดดันไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณยังไม่ใช่คนที่เราต้องการในตอนนี้ ถ้าคุณปรับปรุงเรื่องพวกนี้ได้ ในวันข้างหน้าหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะคะ เชิญคุณออกไปได้แล้วค่ะ
ว่าไงหนู เมื่อกี้แกบอกว่าแกจะได้ทำงานที่นี่ แล้วทำไมกลายเป็นฉันวะ <laughs> เฮ้ย แต่ไม่ต้องเศร้าหรอก อย่างแกได้งานสิแปด
ฉันมาทำไม ไม่เข้าใจเลยอะทำไมบริษัทนี้ถึงรับนายเข้าทำงาน
จะบอกให้นะ ก็เพราะว่าฉันเก่งไง แกขี้แพ้ยังไงก็ขี้แพ้อยู่วันยังค่ำ
แล้วฉันไม่เก่งตรงไหนคุณสมบัติฉันก็ตรงทุกข้อ
ฉันก็ผ่านทุกข้อเหมือนกันเว้ย แต่ที่เป็นแบบเนี้ยเพราะแกไม่ได้โชว์ความฉลาดให้เขาเห็นไง มัวแต่ทำตัวต้องๆแบบเนี้ย ใครที่ไหนจะรับเข้าทำงานวะ
ฉันไม่ได้ตรงนะนายอย่ามาว่าคนอื่นแบบนี้สิ
ฉันไม่ได้ว่า แต่ท่าทางแกมันฟ้องเว้ย ฉันละแปลกใจจริงๆว่ะ หน้าตาแกก็ดีนะ แต่ไม่เคยใช้ให้เกิดประโยชน์เลย ไปละ ฉันต้องเตรียมตัวไปทำงานก่อน และอย่าลืมมาสมัครที่นี่อีกนะ เผื่อฉันจะได้เป็นคนสัมภาษณ์งานแก
ที่จริงแล้วตอนที่คุณส่งใบสมัครเข้ามา เราก็อยากรับคุณเข้าทำงานเหมือนกัน เพราะคุณหน้าตาดี พอที่จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับบริษัทเราได้ค่ะ
ฉันละแปลกใจจริงๆว่ะ หน้าตาแกก็ดีนะ แต่ไม่เคยใช้ให้เกิดประโยชน์เลย
นี่ฉันหน้าตาดีแล้วเหรอ แล้วทำไม เพราะฉันทำตัวไม่ฉลาดหรอ อืม งั้นเราต้องไปเรียนเพิ่มอีก
โอ๊ย
ขอโทษครับเป็นอะไรไหม พลอย พลอยใช่ไหม
รู้จักฉันด้วยเหรอ เอ๊ะ นี่อาร์มเหรอ อาร์มที่เด๋อๆนะ
เอ้ยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
ก็เมื่อก่อนเป็นแบบนั้นจริงๆนี่
ไม่เคยรู้เลยเนี่ย
ไม่เจอกันตั้งนาน เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ แล้วนี่ว่างปะ
อืม ก็ว่างนะทำไมหรอ
นานๆเจอกันแบบนี้ ไปกินข้าวกันสักมื้อไหมอะ
ได้สิอยากกินร้านไหนอ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
นี่อาร์มไปทำอะไรมาเหรอ ถึงได้เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้อะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะแค่เรียนต่อโทนิดหน่อย
โห จบปริญญาโทเลยเหรอ เราคิดยังไงอะถึงไปเรียนต่อ
ก็มีแต่คนว่าเราไม่เอาไหนอ่ะเราอยากปรับปรุงตัว
โห ใครเป็นคนบอกอะเดี๋ยวพลอยไปจัดการให้
ก็เมื่อก่อนพลอยก็เคยคิดแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
เปล่าสักหน่อย
จะน่าเสียทำไมล่ะเราแค่ล้อเล่น
เดี๋ยวนี้ดูดีขึ้น คนมาชอบเยอะเลยละสิ
ก็ไม่มีหรอกใครจะมาชอบเรา
ถ้าพลอยบอกว่า พลอยชอบอาร์มอะ
ชอบเราเหรอแต่เรื่องของเราอ่ะมันจบไปตั้งแต่ม.ปลายนะพลอย
เออ เมื่อกี้ล้อเล่นอะ พลอยเนี่ยนะจะชอบอาร์ม บ้า
พลอยเนี่ยชอบเราเล่นเหมือนกันนะแต่ว่าพลอยอย่ามาชอบเราเลยเพราะตอนเนี้ยเราก็ไม่ได้ชอบพลอยแล้วเหมือนกัน
<laughs> กินข้าวกันเถอะ
กัน นายมาสัมภาษณ์งานที่นี่เหรอ
เอ้าอามแกก็มาสัมภาษณ์งานที่นี่เหรอ
อืมจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ
ไม่เจอกันตั้งหลายปีแต่ด้านมาสมัครงานที่เดียวกันอีกแต่ยังไงอ่ะสุดท้ายแกก็ไม่ได้งานเหมือนเดิมอยู่ดี
อืม ก็ไม่รู้สิคงต้องรอดู
สู้ๆนะเพื่อนรอบเนี้ยฉันก็คงได้งานเหมือนเคยแหละ นี่แกเข้ามาทำไมเนี่ย แล้วไปนั่งตรงนั้นได้ไง
สวัสดีครับคุณกัน ผมอาร์มผู้จัดการของที่นี่ เรามาเริ่มสัมภาษณ์กันเลยดีไหมครับ
อะไรวะ ฉันไม่ผ่านได้ไงเนี่ย แกแกล้งฉันใช่ไหม
ผมเป็นผู้จัดการของที่นี่ พูดให้มันดีๆหน่อยสิครับ ผมไม่ได้แกล้งคุณ แค่คุณไม่เหมาะสมกับบริษัทของเราเท่านั้นเอง
ไม่เหมาะยังไง คุณสมบัติฉันก็ครบทุกอย่าง แถมมีประสบการณ์งานทั้งสองปี
นิสัยของคุณไม่ผ่าน ที่นี่เราทำงานกันเป็นทีม ถ้าว่าคุณได้งานที่ไปอ่ะผมไม่มั่นใจว่าคุณจะมาดูถูกคนในทีมของผมหรือเปล่า ยังไงก็ขอบคุณที่สละเวลามาสัมภาษณ์งานนะครับ อย่าโกรธเลยกัน เรื่องงานอ่ะฉันต้องพิจารณาไปตามความจริง ส่วนเรื่องส่วนตัวฉันไม่ได้อคติกับนายเลยนะ เพราะนายเลยนะที่ทำให้ฉันมาถึงจุดนี้ได้อะฉันต้องขอบคุณนายจริงๆ หลังจากเนี้ยถ้านายหายโกรธแล้วอ่ะเรายังกลับมาเป็นเพื่อนกันได้อยู่นะ ถ้านายมีปัญหาอะไรอ่ะติดต่อฉันกลับมาได้เลยนะ ในวันข้างหน้าถ้านายปรับปรุงตัวหวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกัน
อืม